โอเคนะครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้เอาระบบเข้ามาใหม่นะ ระบบสวดมนต์นะ วิธีการไปก็ทับ GPS เลยนะ นี่ เราก็เลือกนะเราก็เดินทางไปเลยนะ ทับ GPS นะ แล้วก็ไอ้สวดมนต์อะ เจอันนี้ผมก็จะ speed ให้แบบเร็วๆนะ สวดมนต์เอาฤกษ์เอาชัยนะ ทุกๆวันเราต้องมาสวดมนต์นะ ชั่วโมงละ สวดครั้งนึง ยังไงวะ สองครั้ง เอ้ยเฮียอะไรพูดอะไรของกูวะ หนึ่งครั้งอะหนึ่งครั้งต่อ2 ชั่วโมงนะ มันจะติด cooldown 2 ชั่วโมงนะ พอหมด2 ชั่วโมงแล้วก็มาสวดใหม่นะ ตรงไหนวะเนี่ยโอ้ไกลเลย สวดแบบสวดเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะ สวดมนต์อะเอาฤกษ์เอาชัยเวลาจะไปทำ story อะไรเงี้ยเราก็มาสวดมนต์ก่อนนะหยอกหยอก สวดมนต์ก็เป็นเหมือนการขอพรอะขอพรว่ามันจะได้ของอะไรของจากการฟาร์มหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ น่าจะใช่นะ ถ้าเป็นเหมือนประเทศอื่นๆอะนะ เดี๋ยวเราไปถึงอะถ้าถึงแล้วเดี๋ยวเราก็รู้เอง
ตอนนั้นมึงเป็นแค่ baby ขณะที่พวกกู on ก็ใน FiveM ใครก็รู้ว่าพวกกู on top และถ้ามึงกวนตีนรับประกันมึงไม่รอและพวกกูก้าวไวพวกเด็กกระจอกกูไม่คอย มึงอย่ามากวนตีนก็เพราะว่าพวกกูเอาจริงถ้ายุ่งกับแก๊งกูเดี๋ยวพวกมึงโดนกูยิงทิ้งและใน FiveM ใครก็รู้กูของดีที่อยากจะวัน skill กูให้มึงตอน
โอเคนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่สวดมนต์แล้วนะ เป็นวัดนะ นี่เราก็วิ่งเข้าไปเลย วัดข้างหน้านี่แหละมันก็จะดูไม่ค่อยเหมือนวัดสักเท่าไหร่นะ เราก็จินตนาการแล้วนะ ให้เป็นวัดนั่นแหละ วัดต่างประเทศอะไรเงี้ย เข้าใจปะวัยรุ่นอเมริกาเข้าใจปะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย พวก อุปกรณ์ทำฟาร์มโทรศัพท์อะไรเงี้ย ร้านค้าทั่วไปแหละ อันนี้ก็จะเป็นรถส่งพิซซ่า <laughs> ของใส่พระหิวเฮีย <laughs> อันนี้เพิ่งมาใหม่นะ เนี่ยเพิ่งมาวันนี้เลยสดๆร้อนๆโอเคนะเราก็เข้าไปก็จะมีโชคลาภความรักความสุขการงานนะ แต่กูจะเลือกโชคลาภนะหรือมึงจะเลือกให้แบบว่าผัวเมียเขาทิ้งกันก็ได้นะอะไรเงี้ยเข้าใจปะแล้วมึงก็เข้าไปเป็นมือที่สามเนี่ย เฮ้ยดูดิแม่งได้ของฟาร์มเยอะอยู่นะ ขายได้เป็นพันเลยมั้งเนี่ย คุ้มค่าน้ำมันขี่มาเลยนะ ทุกๆ2 ชั่วโมงนะ อย่าลืมทุกๆ2 ชั่วโมงนะ ให้ขี่รถมาขอพรนะ ขอพรหนึ่งครั้งมันก็จะติด cooldown 2 ชั่วโมงนะ พอครบ2 ชั่วโมงมันก็มาขอพรใหม่นะ เข้าใจปะสุดหล่อ